อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ
อร่อย
หรือเปล่ายังไม่ได้เอาเข้าปากเลย สวัสดีตอนเช้าวันที่2นะคะทุกคน ตอนนี้ ก็คือเป็นเวลาจะ8โมงแล้วนะคะ เราตื่นมากับ อุณหภูมิ 13 องศานะคะคือเราไม่อยากลุกจากเตียง แต่ว่า ไอ้จุนพามากินโจ๊ก แล้วก็กลับไปนอน เพราะว่าพี่เอนะคะ พี่ของไอ้จุนเนาะ กับป้าขายโจ๊กแล้วก็หมูปิ้ง ไก่ปิ้งนะคะ อยู่ตรงข้ามตลาด ตอนแรกเมื่อเช้าอ่ะ ยายมาปลุกแหละ แล้วยายถามว่าจะกินหมูหรือไก่ แต่ว่าเดี๋ยวเขาจะมาเอง เราก็เลยต้องตื่นมา ล้างหน้าแปรงฟันแล้วเราก็มาเพื่อซื้อโจ๊กนะคะ ไปกินโจ๊กตอนเช้า เอาบรรยากาศทุกคนบรรยากาศดีมาก หมอกลงจะแบบว่าหนาวมากๆเหมือนกัน เราก็คือ มือเหี่ยวไปหมดแล้ว โอเคไปกินโจ๊กตอนเช้าแล้วก็ วันนี้จะได้ไปไหนเดี๋ยวถ่ายอะไรให้ดูพอประมาณค่ะ วันนี้น่าจะไม่ค่อยได้ไปไหนเพราะว่า
หมดแล้ว
จะหมดแล้ว ซึ่ง ได้กินแค่นี้นะคะ เพราะว่าจะหมดแล้ว
รับ
ข้าวเหนียวลูกข้าวเหนียว
ไหน
ค่ะ
พ่อกินข้าว
โต๊ะกินแล้ว
เพื่อนอยู่เมื่อไหร่ทิ้งนั่นเนี่ย
อยู่ตรงข้ามตลาดของหมู่บ้านนะคะ แล้วก็ตรงข้ามศูนย์บริการประชาชนและนักท่องเที่ยวนะคะ นี่เราไม่ได้กินโจ๊ก โจ๊กก้นหม้อดู สุดยอด แต่เราก็ยังได้กินเรามาสายมาก จริงๆมันหมดแล้ว คนอันนี้ก็คือวันที่2นะคะ เรามาที่ไร่ชาฉุยฟงค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา4โมงแล้ว ก็คือดูเซ็งมากใส่ชุด คือไม่รู้ไงว่าจะมาไร่ชาแล้วมันก็ไม่พาไปเปลี่ยนชุดเว้ย แย่มาก เดี๋ยวเราไปซื้อน้ำกินนะคะ ข้างใน แล้วบอกว่าต้องพามาอีกรอบนึง เพราะว่าฉันอยากได้รูป คือดูเซ็ง ช่างมันเถอะ ไปข้างในกัน ไม่ได้มาเรามาครั้งที่แล้วเมื่อตอนม.6 นะคะ นี่ คนเยอะมาก โอเคไปดูบรรยากาศรอบๆกันค่ะ ทำให้หนูเสียสมาธิ ใช่ ตอนนี้เราก็สั่งอาหารมาแล้วนะคะทุกคนเราได้ชาเขียว เป็นมัทฉะลาเต้นะคะ แล้วก็ของพี่หมวย <laughs> เป็นอะไรคะ
มัทฉะปั่นถั่วแดงค่ะ
แล้วก็ไอ้จุนเป็นอะไร
มัทฉะปั่น
คือมัทฉะปั่นน่ากินมากทุกคนเพราะว่ามันมีวิปครีม อันนี้เขาน่าจะกิน
คาโบนาร่าค่ะ
อันนี้เขาน่าจะกินแบบเมนูร้อนคนนี้ ถ่ายรูปไม่หยุด <laughs> เดี๋ยวถ่ายอาหารให้ดูนะคะว่า อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ
อร่อย
หรือเปล่ายังไม่ได้เอาเข้าปากเลย เรามารอบที่แล้วเมื่อตอนม.6 นะคะประมาณ 5 ปีที่แล้วนะคะ
ชาไข่เต้าคั่วที่มันเข้ากัน
แต่ว่าเราอยู่อีกฝั่งหนึ่งร้านนี้เราไม่เคยมา แต่ว่า อยากถ่ายรูปนะ แต่ว่าก็แบบใจหนึ่งก็แบบดูไม่มีมุมที่นี่แบบต่างชาติเยอะเหมือนกันตอนแรกคิดว่าคนน้อย ทุกคน
ให้ไม่เท่ากัน
ฉันจะบอกว่าตอนแรกอะ เมย์นึกว่าอีตรงป้ายนั้นอะ กับตรงเนี้ย มันไม่ได้ไกลกันมาก เมย์ก็เลยคิดว่าเมย์จะวิ่งลงไปตรงถนน แล้วก็ไปถ่ายป้ายขึ้นมา แต่พอเห็นพี่เขาขับรถขึ้นมาอ๋อไกลมาก
2 กิโล
ไม่น่าได้ถ่าย โอเคเดี๋ยวไปกินอาหาร
ทุกคนมันหวานมาก
คนเยอะแหละ เขาแก้ปัญหาคนเยอะใช่
หรือว่าเราเป็นคนที่กินไม่หวานก็ไม่รู้
ยังไม่ได้ชิมเลย
อันนี้เป็นข้าวผัด
มัทฉะร้านหนูอร่อยเลย
อะไร
ไส้อั่ว
ข้าวผัดไส้อั่วค่ะ แต่น้ำชาเขียวเย็นคือหวานมาก หรือว่าฉันเป็นคนไม่กินหวานใช่ไหมแต่มันหวานชิมเลย ลองชิม
เหมือนกัน
อืม
อันนี้ก็หวานเขาชงไว้แล้ว
ลองชิม หวานไหม หน้ามันเอา
ไม่หวาน ไม่หวานเลย
<laughs> ไม่หวานกำลังพอดี
อร่อย
เอาข้าวมาชิมไหม
เดียวเป็นยูทูบอย่าง
กูกำลังจะเอาเข้าปาก
ท่านกินเนาะ พี่กินไหม
กับข้าวที่โอเค
กินข้าว
ว่าอร่อยนะ
ไม่ใช่ก็กินไอ้บะหมี่ไงข้าวไข่เจียวน่ากินจริงเดี๋ยววันนี้
อันนี้ถือว่าอร่อยปะ เดี๋ยวไปกินข้าวแล้วก็ถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ดูนะ
ไข่เจียวปู
ตอนนี้เราก็กินเสร็จแล้วนะคะทุกคน นี่เราได้ชาเขียว <laughs> เขียวใส่กับหน้า เราไปทำเล็บมา เพื่อ มาไล่ชา จริงๆแล้วเปล่าหรอก ไม่ได้ตั้งใจจะทำสีเขียว เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันค่ะทุกคน ไปถ่ายรูปเก็บรูปกันดีกว่า เราเจอคนหนึ่งอะเหมือนมาเบลมากสวยมาก แต่ไม่ต้องแพนไป
แพนไปแล้ว
นี่ถ่ายรูปเลย เราทิกการถ่ายรูปให้มันสวยค่ะ เราต้องถ่ายรูปกับแดด <laughs> เพราะว่าเราดำ โหนี่รอบที่แล้วที่หนูมาหนูไม่เคย ลงมาข้างล่างนี่เลย
ปกติเขาไม่คนเดินหรอก
อ้าวเหรอ แต่หนูเห็นคนเขาไปถ่ายรูปกัน
กูหลอก
แล้วเขาถ่ายรูปกัน
อันนี้คือจะเริ่มถ่ายรูปเหรอ
เออเราจะถ่ายรูป อุ้ยมันสูงอะเนี่ย
เออ
ตอนแรกหนูเข้าใจว่ามันต่ำหนูสามารถทำอย่างนี้แล้วเห็นเท้า
ไม่มีทาง
เดี๋ยวไปถ่ายรูปกันก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวแปะรูปให้ดู อะไรก็ไม่รู้ ตอนนี้เราก็ถ่ายรูปกันเสร็จแล้วนะคะทุกคนซึ่งเรากดถ่ายไปประมาณเราได้รูปประมาณ45รูปจากไอ้จุนนะคะแต่ว่าเราถ่ายรูปให้มันได้ประมาณ75รูปแล้วกดดูแล้ว สุดท้ายเราได้รูปจากพี่หมวย <laughs> เดี๋ยวเราน่าจะกลับกันตอนนี้เป็นเวลา 5:30แล้วได้ยินว่าไร่ชามันปิด5 โมงแต่คนก็ยังมีถ่ายรูปกันอยู่ ใครมาที่นี่ก็แวะมาได้นะคะเราแค่แบบว่าไม่ได้มารีวิวอะไรจริงจังหรอกเพราะว่าเราแค่ถ่ายเก็บไว้ว่าเรามาที่ไหนอะไรได้ยินว่าเขาชวนกันไปกินหมูกระทะ แต่ว่า ไม่รู้จะไปกินที่ไหน ก็ถ้าได้กินเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูถ้าไม่ได้กินก็วันนี้ก็น่าจะกลับบ้าน แล้วก็ไปกินข้าวที่บ้าน โอเค ไปกันเถอะทุกคน ไปกัน บรรยากาศตอนใกล้ๆจะ6 โมงที่นี่บรรยากาศดีมากทุกคนมันไม่เหลือคนแล้วเพราะเขาปิดแล้ว ดูดิดูดิ บรรยากาศดีมาก ฉุยฟงนะคะก็ถ่ายกล้องหน้าใช่ค่ะ บรรยากาศตอน6 โมงที่ไร่ชาฉุยฟงดีมากทุกคนดูตรงนั้นเป็นหมอก